กึ่งสังเคราะห์กับสังเคราะห์ 100% เราควรจะเลือกใช้ตัวไหน บางคนก็มองว่าอู้สังเคราะห์ 100% เกินความจำเป็นแพงก็แพงไม่เห็นจำเป็นต้องใช้เลยพี่คู่มือก็ระบุบอกว่าใช้ตัวนี้ก็พอแล้วไม่พัง หรือก็อีกคนนึงก็บอกว่าอุ้ย กลัวเครื่องพังกลัวอย่างนั้นกลัวอย่างงู้น ไม่กล้าใช้น้ำมันเครื่องที่ เป็นกึ่งสังเคราะห์หรือไม่สังเคราะห์เลย <laughs> กลัวเครื่องจะพังใช้แต่สังเคราะห์ 100% เท่านั้น แพงไม่สนราคาไม่เกี่ยง เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันว่าโจทย์ของคุณน่ะควรจะใช้ตัวไหน แต่จริงๆแล้วเนี่ย ที่ถูกต้องเหมือนที่ผมพูดในคลิปก่อนนะครับการเลือกใช้น้ำมันเครื่องในรถแต่ละรุ่นเนี่ย ที่ถูกต้องที่สุดคือดูตามคู่มือและแมนนวลด้วยโจทย์2โจทย์ที่ผมพูดไปตอนแรกนะครับระหว่างคนที่บอกว่าอู้มองเรื่องความคุ้มค่ากับไม่อยากจ่ายเปลืองกลัวเกินความจำเป็นกับอีกคนนึงที่รักรถจนไม่กล้าใช้ของถูกเนี่ย ทั้งสองคนนั้นไม่ผิดนะครับ เอาง่ายๆเลยดูตามคู่มือคือถ้าคู่มือเนี่ยหลักๆนะที่ผมเคยพูดในคลิปก่อนก็คือดูเรื่องค่าความหนืดนะครับเราก็ต้องไปเทียบชาร์ตว่าอุณหภูมิที่เราใช้รถคันนั้นๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรถยนต์หรือมอเตอร์ไซค์อยู่ที่อุณหภูมิเท่าไหร่ซึ่งตัวเลขชุดเนี่ย 10W30 10W40 หรือว่า 1550 หรือ 10W50 เนี่ยจะมีชาร์ตให้ดูอยู่ในคู่มือของรถแต่ละรุ่นอยู่แล้วเราก็ไปเทียบเอาเองนะครับว่าเราใช้งานอยู่พื้นที่ไหนแต่เมืองไทยเราจะโชคดีหน่อยว่าเมืองไทยเราจะมีฤดูที่ร้อนร้อนมากแล้วก็ร้อนมากๆๆๆๆนะครับทำให้ตัวน้ำมันเครื่องเนี่ยบางทีไม่ต้องไปดูอะไรมาก <laughs> คือใช้เบอร์เดียวได้ทั้งปีทั้งชาติเลยนะครับเพราะว่าอุณหภูมิอากาศบ้านเรามันไม่สวิงเหมือนในต่างประเทศนะครับ
ซึ่งถ้าเกิดโจทย์เนี้ยมันสำหรับรถที่สวยสดสมบูรณ์แล้วกันถ้าเราจะดูเรื่องอุณหภูมิและเทียบชาร์จนะครับแต่ในกรณีที่รถเราแบบวิ่งมาหลายแสนกิโล หรือเครื่องหลวมแล้ว ถามว่าเครื่องหลวมนี่คืออะไร เราอาจจะสตาร์ทหรือว่าเบิ้ลเครื่องรอบสูงหน่อยมันมีควันขาวไหลออกมานะครับคือเอาง่ายตัวแหวนนะมันหลวมจนมันซีลน้ำมันเครื่องไม่ไหวแล้วนะครับน้ำมันเครื่องเลยเผาออกมากับท่อไอเสียเนี่ยเราอาจจะต้องปรับขยับเบอร์ความหนืดให้มันหนืดขึ้นไปหน่อย เพื่อให้เหมือนช่วยซีลแหวนนะครับให้เครื่องเรากลับมามีกำลังเหมือนเดิม
กับอีกจุดหนึ่งที่ ระบุชัดเจนเลยนั่นคือมาตรฐาน API นะครับ ตัวนี้จะมีเขียนนะครับ API SL ในคู่มือมันจะมีระบุเลยนะว่าเราต้องใช้มาตรฐานอย่างอันเนี้ย API SL เป็นอย่างน้อย รถที่บอกว่าใช้ SL ได้จะใช้ SM หรือใช้ SN ได้ไม่มีปัญหาใช้เวอร์ไว้ดีกว่า แต่กรณีที่บอกว่ารถคุณจะต้องใช้มาตรฐาน API SN เท่านั้น ซึ่งตอนนี้สูงที่สุดในตลาดนะครับ แต่จริงๆ ตอนนี้มาตรฐานใหม่บ้านเรามันมาแล้วนะ คือมาตรฐาน API SP นะครับ แต่ผมว่า น้ำมันเครื่องในตลาด SP มันยังไม่มีเพราะว่ามาตรฐานตัวนี้มันใหม่มากๆ ผมว่าค่ายผู้ผลิตก็คงกำลังจะทำเรื่อง test เพื่อเป็นมาตรฐานใหม่ แต่คุยกันถึงแค่ตลาดนะตอนนี้แล้วกัน SN นี่คือสูงที่สุด ซึ่งเจ้าตัวมาตรฐาน API นะจะ SL SN SM เนี่ยในเล่มคู่มือก็จะมีระบุ กลับมาที่โจทย์คนแรกนะครับใน A ที่บอกว่าเนี่ยพี่ครับรถผม ระบุในคู่มือเลยว่าใช้มาตรฐาน API SL เนี่ยเราใช้แค่กึ่งสังเคราะห์ก็พอแล้ว เพราะว่า เอาจริงๆกึ่งสังเคราะห์เนี่ยอย่างขวดนี้นะครับ Castrol Power One ที่เป็นเบอร์ 10W30 กึ่งสังเคราะห์หรือลิตรหนึ่งตกประมาณ 150 กว่าบาทเอง ไม่เกิน 200 บาทนะครับ ซึ่งในคู่มือบอกว่าตัวนี้ใช้ได้ก็ใช้ได้ครับไม่ผิดก็ใช้ได้เลยก็ไม่พังอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็ใช้ไปเลย แต่ก็มานั่งเถียงกับเพื่อนว่าเพื่อนบอกให้ใช้ดีๆไว้ก่อนให้ใช้ Fully Synthetic เนี่ยอย่างตัวเนี้ย Fully Synthetic เนี่ยตกลิตรนึงประมาณ 400 กว่าบาทนะครับ ซึ่งโอเค ถ้าเกิดมองในเรื่องราคาเนี่ยใช้ตัวเนี้ยมันก็ไม่พังถ้าคู่มือเราบอกว่าใช้ได้นะครับ แต่ก็ไม่ใช่ว่าเอ้ยเราจะใช้ Fully Synthetic โหเปลืองความจำเป็นอย่างนั้นอย่างนี้แพงกว่าต้องใช้คำว่าหลายเท่าตัวนะครับ มันก็ไม่ได้เกินความจำเป็นคือด้วยความที่ราคาที่มันแพงและพรีเมียมเนี่ยมันก็มีเหตุผลของมันเหมือนกัน กับคำว่าสังเคราะห์ 100%นะครับและประโยชน์ของมันเดี๋ยวผมค่อยๆพูดให้ฟังทีละจุดนะครับคือจริงๆด้วย sense ทั่วไปที่คนอาจจะไม่ได้รู้ลงรายละเอียดมากเนี่ยน้ำมันเครื่องเกรดที่ยิ่งดียิ่งแพงอ่ะ มันย่อมดีกว่าอยู่แล้วล่ะมันไม่ใช่ว่าเอ้ยเรามโนเราคิดไปเองว่าโอ้เติมของแพงแล้วมันลื่นขึ้นหรืออะไร มันมีหลายๆอย่างที่มันดีกว่าเอาง่ายๆเลยคำว่ากึ่งสังเคราะห์กับสังเคราะห์ 100% เนี่ยมันบ่งบอก อะไรได้หลายๆอย่างเลยนะ รวมถึงตัวชุดตัวเลขเนี่ยสังเกตว่า 10W30 ในตัวกึ่งสังเคราะห์กับ 10W50 เนี่ยมันมีความหมายนะครับ เริ่มกันที่ตัว น้ำมันเครื่องก่อนละกันพื้นฐานของน้ำมันเครื่องเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสังเคราะห์ 100% กึ่งสังเคราะห์หรือน้ำมันเครื่องที่เป็นน้ำมันเครื่องที่กลั่นจากน้ำมันดิบนะครับไอ้ตัวนี้ผมอาจจะไม่ได้เอามาโชว์นะครับตัวน้ำมันเครื่องที่ไม่มีคำว่าสังเคราะห์เลยเป็นน้ำมันเครื่องสายธรรมชาตินะครับหรือว่าน้ำมันเครื่องที่กลั่นจากน้ำมันดิบเลยคือน้ำมันเครื่องเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามพื้นฐานจะมีเรื่องตัว base oil นะครับ กับ additive ผสมน้ำมันเครื่องแต่ละสูตรก็จะต่างกันอัน detail นี้ผมไม่สามารถระบุได้นะเพราะว่ามันเป็นสูตรใครสูตรมันแม้กระทั่งยี่ห้อเดียวกันยังต่างสูตรกันเลยแต่คำว่าสังเคราะห์กับกึ่งสังเคราะห์หรือน้ำมันเครื่องธรรมดามันคืออะไรเจ้าตัว base oil นี่แหละ น้ำมันเครื่องธรรมดาจะมี base oil ที่กลั่นออกมาจากน้ำมันดิบหรือสายธรรมชาติเลยส่วนสังเคราะห์ 100% ก็คือน้ำมันเครื่องที่มาจากห้องแลบ 100% เลยนะครับก็คือสังเคราะห์จากห้องแลบ 100% เลยน้ำมันเครื่องสังเคราะห์เนี่ยจะมีโมเลกุลที่เท่ากัน คือเขาสังเคราะห์มาจากในแลบเพราะฉะนั้นเขาจะมีสูตรมีอะไรก็ว่านไป คือมันสามารถคุมคุณภาพได้ดีมาก ซึ่งต่างกับตัวน้ำมันเครื่องที่ blend ออกมา หรือกลั่นออกมาจากน้ำมันดิบที่จะมีโมเลกุลที่เล็กบ้างใหญ่บ้างซึ่งคำว่าโมเลกุลเล็กใหญ่เนี่ยมันอาจจะทำให้ตัวน้ำมันเครื่องเนี่ยอาจจะมีอายุการใช้งานที่ไม่นาน การคงความข้นใส ความหนืดความใสเนี่ยอาจจะสู้สังเคราะห์ไม่ได้ เอาง่ายๆเลยสังเคราะห์ดีกว่า น้ำมันเครื่องที่กลั่นออกมาจากน้ำมันดิบ แล้วเรามาดูกันที่ตัวน้ำมันเครื่องกึ่งสังเคราะห์นะครับ คือน้ำมันเครื่องระหว่างตัว กลั่นออกมาจากน้ำมันดิบผสมกับน้ำมันเครื่องสังเคราะห์มันเลยกลายเป็นคำว่ากึ่งสังเคราะห์ แต่กึ่งสังเคราะห์ในที่นี้ไม่ใช่ 50 50 นะครับ มันอาจจะเป็น 90 10 80 20 หรืออาจจะเป็น 20 80 ในส่วนนี้เรียกว่ากึ่งสังเคราะห์หมด เพราะฉะนั้นมันไม่แน่ไม่นอน ซึ่งสูตรเนี่ยมันก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับคำว่ากึ่งสังเคราะห์ เบื้องต้นหลายคนก็คงจะรู้แล้วแหละว่าน้ำมันเครื่องเกรดธรรมดาอายุการใช้งานมันอาจจะสั้น
ถ้าเป็นน้ำมันเครื่องกึ่งสังเคราะห์เนี่ยทางค่ายผู้ผลิตเขาอาจจะแนะนำว่าอยู่ได้ประมาณ 5,000 กิโล แต่ถ้าเป็นสังเคราะห์ 100%หรือ fully synthetic เนี่ยจะอยู่ได้ประมาณ 8,000 ถึง 10,000 โล ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับลักษณะการใช้งานด้วยนะครับ
ถ้ารถที่เราใช้แบบจ่ายตลาดเดินทางทั่วไปออกทริปบ้าง ใช้งานรอบไม่ได้หนักอะไรมาก กึ่งสังเคราะห์จริงๆมันก็พอแล้วล่ะ แต่เราอาจจะต้องขยันเปลี่ยนหน่อย ด้วยอายุการใช้งานมันอาจจะสั้นกว่า fully นะครับจะใช้ fully ก็ได้อายุก็ยาวกว่า แต่ถ้าโจทย์คนที่บอกว่าโอ้เป็นสาย racing นะครับ ขับลากรอบสูงตลอดเวลา หรือใช้งานในสนาม ผมแนะนำให้ใช้ fully synthetic ไว้ดีกว่านะครับ เพราะว่าอะไรคำว่า fully synthetic เนี่ยสังเกตที่ค่ามาตรฐานนะครับ ผมอาจจะใช้อิงคำว่าค่ามาตรฐานเยอะหน่อยนะครับ เพราะว่าน้ำมันเครื่องจริงโอเค ค่าความรู้สึกมันจับได้ แต่ความรู้สึกของผมกับความรู้สึกของคุณอะบางทีมันต่างกันนะครับ ผมไม่อยากใช้ค่าความรู้สึกว่าโอ้คันนี้ลื่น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 ดีกว่าเลยอะไรว่าไป แต่เรามาดูอิงกันที่มาตรฐานกันเลยเนี่ยกึ่งสังเคราะห์ ผ่านมาตรฐาน API SL นะครับ ปัจจุบันก็ SL SM แล้วก็ SN แล้วก็ SP ที่กำลังจะมา แต่ถ้าสังเคราะห์ 100%ตัวนี้ ค่ามาตรฐาน API อยู่ที่ SN เลยก็คือสูงที่สุดในตลาดนะตอนนี้ละ มันก็เป็นจุดหนึ่งแล้วว่าตัวนี้มันมีประสิทธิภาพที่ดีกว่า ต่อมาเรามาดูที่ชุดตัวเลขที่ผมบอกนะครับ สังเกตคำว่า 10 W30 กับ 10 W50 เนี่ย สังเกตว่าตัวเลขตัวหน้าเนี่ยคือ 10 เหมือนกัน ตัวเลขตัวหน้านี่คืออะไร มันคือตัวเลขที่เราต้องไปเทียบกับอุณหภูมินะครับ ที่น้ำมันเครื่องตัวนี้สามารถคงความข้นใสไม่ให้มันเป็นไขในอุณหภูมิที่เย็นนะครับ ก็คือน้ำมันเครื่องมันนอนอยู่ก้นแข้งเนี่ย มันจะไม่เกิดไขนะครับคำว่าไขนี่คืออะไร ลองไปซื้อข้าวขาหมูแล้วเราไปเข้าตู้เย็นดู วันต่อมาเรามาดูข้าวขาหมูจะกลายเป็นไขเคลือบอยู่ที่ผิวหน้านะครับ เพราะว่ามันคือน้ำมันเหมือนกัน แล้วพอมันเจอความเย็นมันเลยกลายเป็นไขนะครับ ซึ่งเจ้าตัวเลขตัวนี้ยิ่งน้อยก็แปลว่ายิ่งทนอุณหภูมิได้ยิ่งต่ำ ต่อมามาดูที่ตัวเลขชุดหลังนะครับ 50 กับ 30 หลัง W เนี่ย มันคือเบอร์ค่าความหนืดที่อุณหภูมิประมาณ 100 องศา ทำไมต้อง100องศา เพราะว่าอุณหภูมิปกติของเครื่องยนต์จะอยู่ประมาณ 80 90 ถึง 100 องศานะครับ ซึ่งจะตัวเลขตัวหลัง W เนี่ยมันก็คือตัวเลขที่วัดณอุณหภูมิที่เครื่องยนต์ทำงานปกตินะครับ น้ำมันเครื่องเนี่ยมันจะมีประสิทธิภาพที่สุดเนี่ยอยู่ที่เบอร์ 50 ได้ณอุณหภูมิประมาณ 100 องศานะครับ ถ้าอุณหภูมิที่เย็นน้ำมันเครื่องจะหนืด แต่พออุณหภูมิเริ่มสูงไปเรื่อยๆไต่ความสูงไปเรื่อยๆ มันก็จะยิ่งใสนะครับ น้ำมันเครื่องที่เป็น fully synthetic หรือน้ำมันเครื่องเกรดดีเนี่ย จะคงความข้นใสดีกว่าน้ำมันเครื่องเกรดที่เอาว่าถูกกว่าว่าตามจริงนะครับ หรือว่ากึ่งสังเคราะห์ เราสังเกตง่ายๆเลย ที่ชุดตัวเลขที่ผมบอกนะครับ ชุดตัวเลขเนี้ย 10W50 แต่ตัวเนี้ย 10W30 สังเกตว่าคือค่าเนี่ยผมใช้คำว่ามันกว้างแล้วกัน เราจะคุ้นๆตัวเลขนะครับเนี่ยอย่างเนี้ยถ้าเป็นพวกกึ่งสังเคราะห์ทั่วไปเนี่ยเราจะเห็นอยู่แล้ว 10W30 แต่ถ้าเป็นเบอร์ 40 เราอาจจะเป็น 20W40 ที่เราเห็นกันประจำนะครับ หรือ fully synthetic เนี่ยเราจะเห็นตั้งแต่ 10 40 ที่เราคุ้นตานะครับ ถ้าเบอร์หลังเป็นเบอร์ 40 เบอร์หน้าส่วนใหญ่มักจะเป็น 10 40 ที่เราเรียกกันประจำหรือถ้าเป็น 50 ตัวเลขตัวหน้า W เนี่ยน่าจะเป็น 15 50 คือเอาง่าย โดยส่วนใหญ่มันจะเป็น 10 40 กับ 15 50 ที่เราเห็นแบบคุ้นตาประจำเลยนะครับ แต่ Castrol Power One Racing ตัวนี้นะครับ 10W50 เลยคือกว้างเป็นพิเศษเลย เปรียบเทียบกันง่ายๆเลย คุยกันที่ตัวน้ำมันเครื่องที่เบอร์หลังเป็นเบอร์ความหนืดที่ 50 นะครับ ระหว่าง 15W50 กับ 10W50 ถ้าเบอร์หลังตัวเดียวกัน แต่ตัวหน้า W ต่ำกว่า นั่นบ่งบอกได้เลยว่า base oil ของตัวที่ ตัวหน้าต่ำกว่าที่เบอร์หนืดเท่ากันเนี่ย base oil มันมีคุณภาพที่ดีกว่า หรือมีค่าดัชนีความข้นใสที่มันเปลี่ยนแปลงน้อยกว่า ซึ่งก็แปลว่ามันก็มีประสิทธิภาพที่มากกว่านะครับ คืออย่างที่ผมบอกอะว่าโจทย์การใช้งานทั่วไป เราไม่ได้ไปแข่งกับใครใช้งานรอบต่ำตลอดไม่เป็นคนไม่ค่อยกล้าลากรอบ กึ่งสังเคราะห์ก็ใช้ได้ คือต่อให้ลากก็ลากได้นะครับ มันไม่ใช่ว่าลากแล้วพังเพียงแต่โอเค ถ้าเราลากบ่อยๆ หรือว่าเราไปใช้ในสนามหรือว่าอะไรเนี่ย คุณภาพของน้ำมันเครื่องมันอาจจะหมดไวหมดเร็วกว่า เราอาจจะวิ่งเนี่ยสมมติเราแบบเราสาย hardcore วิ่งซ้อมไปเรื่อยๆนะครับ เราอาจจะรู้สึกเริ่มเข้าเกียร์แข็งด้วย อันนี้ก็อาจจะเป็นไปได้ ไม่ใช่บอกว่าตัวนี้จะเข้าเกียร์แข็งนะครับ คืออันนี้เปรียบเทียบให้ฟังว่า คือถ้าเราน้ำมันเครื่องเกรดทั่วไปไปใช้แบบใช้งานหนักเนี่ย มันก็อาจจะเป็น feel นั้นได้ ซึ่งมันจะต่างกับพวก fully synthetic เนี่ย อย่างตัวเนี้ยที่ทำมารองรับโจทย์การใช้งานในสนามเลย เราใช้งานในสนามต่อเนื่อง อุณหภูมิความร้อนสูงลากรอบสูงตลอดเวลา น้ำมันเครื่องก็ยังคงสภาพให้ใช้งานแบบเข้าเกียร์นุ่มอยู่ตลอดเวลานะครับ ซึ่งโจทย์ถ้าบอกว่าเราใช้งานหนัก เราต้องการประสิทธิภาพสูงสุดในการเคลือบ หรือว่าความคงความข้นใสเนี่ย fully synthetic มันก็เป็นโจทย์ที่ดีกว่า คือก็อย่างที่บอกราคามันก็แพงกว่า แต่อย่าลืมว่าด้วยความที่มันมีความเปลี่ยนแปลงของตัวความข้นใสน้ำมันเครื่องหรือคุณภาพน้ำมันเครื่องดีกว่า มันเลยทำให้อายุการใช้งานนี่ยาวกว่าด้วย เราก็ควรจะเลือกน้ำมันเครื่องให้ตรงโจทย์กับเราแล้วกันนะครับ คือถ้าไม่ติดเรื่องงบอะ fully synthetic มันก็เป็นโจทย์ที่คือถ้ารถเรารักอะต่อให้เราไม่ได้ใช้ในสนามนะครับ เราใช้งานทั่วไปอะ fully synthetic มันก็จะมีประสิทธิภาพที่ดีกว่าอายุการใช้งานที่ยาวกว่านะครับ แต่ถ้าบอกว่าโอ้มันรู้สึกว่าเกินงบไปนิดนึง น้ำมันเครื่องกึ่งสังเคราะห์เนี่ยถ้าคู่มือบอกว่าเราใช้เบอร์นี้ได้ ก็จบก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ถ้าเราไม่ได้ไปใช้ในการแข่งขันอะไรแบบจริงจังอะไรขนาดนั้นนะ คือถ้าเรามาดูจริงๆเนี่ยเปรียบเทียบกันนะครับ ระหว่างตัวกึ่งสังเคราะห์100%กับสังเคราะห์100%เนี่ยในตัว Castrol เราไปลอง search กันใน Google ได้มันตัวเลขที่เราสามารถเอามาวิเคราะห์ได้นั่นคือ Viscosity Index เลยนะครับ หรือดัชนีความข้นใสที่ผมเคยพูดในหลาย ๆ คลิปแล้ว น้ำมันเครื่องที่มีคุณภาพที่ดีหรือคุณภาพสูง จะมีดัชนีความข้นใสหรือ Viscosity Index ที่สูง ตัว Castrol Power One Racing ตัวเนี้ยเบอร์ 10W50 ตัวนี้เลยนะครับ มีค่า Viscosity Index หรือดัชนีความข้นใสอยู่ที่ 167 ถือว่าสูงนะครับ สูงเลยสูงมาก ๆ เลยทีเดียวแหละ ว่าตามจริงนะถ้าพูดถึงเกรดน้ำมันเครื่องนะครับ กับตัวเนี้ยที่เป็นกึ่งสังเคราะห์ราคาถูกลงมาก็เป็นเท่าตัว มีค่า viscosity index อยู่ที่ 150 ยังไงก็ต้องต่ำกว่า fully อยู่ละ แต่อย่าลืมว่า 150 นี่ก็สูงนะครับ คือจริงๆ เนี่ยในคู่มือรถบางเล่มนะครับ ผมเคยเห็นเลยนะ นอกจากเทียบเบอร์ชาร์ตไอ้มาตรฐานค่าความหนืดเนี่ย แล้วก็ API เนี่ย บางเล่มหรือรถบางรุ่นน่ะมีระบุเลยนะครับว่าคุณต้องใช้น้ำมันเครื่องที่มีค่า viscosity index ห้ามต่ำกว่า 120หนึ่งภาพ120 นั่นก็แปลว่าถ้าเบอร์ทุกอย่างตรง อันเนี้ย150 ก็ใช้ได้สบายเลยเกินมาตรฐานด้วย แต่ถ้าใช้ 167 นี่ยิ่งดีเข้าไปใหญ่ก็คือยิ่งเวอร์เข้าไปใหญ่นะครับ คือถ้าเรากลับไปที่คำถามแรกสุดเลย ระหว่างน้ำมันเครื่องเนี่ยกึ่งสังเคราะห์กับสังเคราะห์100%เราต้องใช้ตัวไหน ก็อยู่ที่โจทย์ของแต่ละคนแล้วครับว่าถ้าเรามองเรื่องตัวเม็ดเงินความคุ้มค่าเนี่ยถ้าบอกรถเราใช้กึ่งสังเคราะห์ได้ก็ใช้ไปแล้วเราขยันเปลี่ยนหน่อย แต่ถ้าบอกว่าไม่ซีเรียสเรื่องเงินอยากแบบจัดสุด fully synthetic มันก็จบเลย โอเค อันนี้เรื่องตัวกึ่งสังเคราะห์กับสังเคราะห์100%นะครับ ยืดยาวเลย ต่อมาเนี่ยแถมตัวนี้ด้วย ตัวนี้ก็จะเป็นตัว Castrol ที่ไว้สำหรับใช้กับรถสกูตเตอร์หรือรถที่ไม่มีเกียร์นะครับ เราเลยต้องมาดูกันที่มาตรฐานตัวนี้นะครับ เขาจะมีเขียนเลยว่ามาตรฐาน JASO นะครับ MA2 เอาง่ายๆเลยน้ำมันเครื่องมอเตอร์ไซค์เนี่ยจะมีใส่สารถนอมชุดคลัตช์นะครับ ก็คือจะลดแรงเสียดทานอะไรก็ว่าไปของชุดคลัตช์ที่ทำให้คลัตช์ไม่ไหม้หรือคลัตช์ไม่ลื่นนะครับ ซึ่งหลักๆจะมี MA กับ MB ส่วนน้ำมันเครื่องตัวไหนที่เป็น JASO MB ตัวนั้นก็จะเป็นน้ำมันเครื่องสำหรับรถที่ชุดคลัตช์แยกออกมา พวกรถคลัตช์แห้งหรือรถสกูตเตอร์นะครับ เนี่ยตัว Castrol เขาก็จะทำตัวชุดนี้มาให้เลยสำหรับรถสกูตเตอร์โดยเฉพาะนะครับ เพราะว่าเป็น MB เห็นไหม API SL แล้วก็ JASO MB จะบ่งบอกชัดเจนเลยนะว่าเป็น MB ใช้กับรถสกูตเตอร์นะครับ และด้วยคำว่ารถสกูตเตอร์ส่วนใหญ่จะมีเฟืองท้ายนะครับ ตอนนี้เขาเหมือนมีน้ำมันเฟืองท้ายให้จะเป็น oil เกียร์นะครับ มีค่า SAE เหมือนกันเลยนะครับ แต่สังเกตไหมว่าเห็นไหม SAE เขาจะเป็นเบอร์ 90 ค่าความหนืดอยู่ที่ 90 นะครับ แต่ถ้าเป็นของเครื่องจริงจะเป็นเบอร์ 30 40 50 ในมอเตอร์ไซค์นะครับ วันนี้ก็เรื่องราวโดยประมาณแล้วกันเกี่ยวกับน้ำมันเครื่องคำว่ากึ่งสังเคราะห์กับสังเคราะห์100%เราจะเติมตัวไหนก็โจทย์ที่ว่ามานะครับ ก็คลิปนี้ต้องขอขอบคุณนะครับ ทาง Castrol ที่ส่งน้ำมันเครื่องมาให้ผมทดสอบ แล้วก็มาให้รีวิวกันด้วยนะครับ และไงเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ